หิวแสงดัดจริตไหลตามกระแส คือตัวแม่เรียกว่าสลิม ฝุ่นใต้ตีนของตระกูลคิม ยิ้มก็ยิ้มแย้ แต่สีดูจรัสแต่ไร้เดียงสา ปิดหูปิดตาใครว่าไม่แคร์แก๊งไอติมหรือว่าสะระแหน่ที่แท้ก็พวกหิวแสง กลับมาบูชาคนชั่วเป็นใหญ่ ใจก็เท่าฮีมด สลิมเอ๋ยเจ้าช่างโง่หมดจด โง่ไม่ลดราคา หลงไหลปีศาจพิศวาสอสูรใต้ตระกูลของศักดินา มีค่าเพียงด้อยน้อยกว่าหมา เราเรียกว่าสลิม กลับมาบูชาคนชั่วเป็นใหญ่ ใจก็เท่าฮีมด สลิมเอ๋ยเจ้าช่างโง่หมดจด โง่ไม่ลดราคา หลงไหลปีศาจพิศวาสอสูรใต้ตระกูลของศักดินา มีค่าเพียงด้อยน้อยกว่าหมา เราเรียกว่า สลิมสลิมสลิม
สวัสดีวันที่ 23 มิถุนายนนะคะข่าวแรกเราจะพูดถึงเรื่องโรงรับจำนำของรัฐนั่นเองที่เป็นกระแสดราม่านะคะที่รัฐนะคะได้ประกาศจะเพิ่มโรงรับจำนำซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยประชาชนหรือจะยิ่งทำให้ประชาชนนั้นหมดเนื้อหมดตัวกันแน่นะคะพออ่านข่าวนี้ก็เพิ่งจะมาถึงบางอ้อนะคะว่าโอ้นี่เขาได้กำไร จากการทำโรงรับจำนำเองมิน่าแล้วก็ถึงอยากจะมีกำไรเพิ่มก็ต้องเปิดเพิ่มสิจ้านะจ๊ะเอาไปเอามานี่ก็ไม่ได้ช่วยประชาชนนะคะสุดท้ายก็ห่วงแต่กำไรจากการทำโรงรับจำนำของรัฐบาลนั่นเองนะคะซึ่งหัวข้อข่าวคือโรงรับจำนำรัฐเนี่ยใช่ที่พึ่งของคนจนหรือไม่ ส่องรายได้โรงรับจำนำรัฐปี 63 เนี่ย จำนำทรัพย์สินเพิ่มกว่าปีที่ผ่านมานะคะเราไปดูนะคะโอ้โห จำนำหมดแล้วมันก็มีแต่หมอยแล้วนะคะตอนนี้ Rocket Media Lab พบว่าสถานธนานุเคราะห์เนี่ยหรือโรงรับจำนำของรัฐบาลเนี่ย รายได้ถึง 814.96 ล้านบาทในปี 63 นะคะผู้รับจำนำส่วนใหญ่ เป็นอาชีพรับจ้างรองลงมาคือพ่อบ้านแม่บ้านค้าขายและข้าราชการตามลำดับที่น่าสนใจคือปี 63 เนี่ยอาชีพค้าขายพนักงานรัฐวิสาหกิจและเกษตรกรนำทรัพย์สินมาจำนำเพิ่มจากปีก่อนทรัพย์สินที่จำนำส่วนใหญ่ก็คือทองนาคเพชรและเครื่องรูปพรรณแต่ก็ลดลงอย่างมากในปี 63 นะคะ ลดลงนี่ขนุนมองว่าคงจะหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วหลายคนนะคะ หรือไม่ก็เหลือแต่หมอยแล้วค่ะถ้าจำนำหมอยได้ก็คงยังมียอดจำนวนผู้จำนำเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็คือมาดูยอดที่คนจำนำนะคะ อันดับทรัพย์สินที่นำมาจำนำนี่ก็คืออันดับ1นี่ก็คือทองนาคเพชรอันดับ2อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถืออันดับ3นาฬิกาข้อมืออันดับ4เครื่องมือช่างปากกากล้อง อันดับ5คือเครื่องใช้ไฟฟ้านะจ๊ะ จำนำไปจำนำมาแถมเพิ่มโรงรับจำนำอีกนะคะหมดเนื้อหมดตัวแน่เลยค่ะก็เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มแล้วนะคะ โอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ สหภาพคนทำงานร้องนายกจ่ายชดเชยทุกกลุ่มอาชีพจนกว่าจะยกเลิกพรกฉุกเฉินถูกต้องค่ะไปอ่านรายละเอียดกันเลยนะจ๊ะ โดยเห็นว่ารัฐบาลจะต้องพิจารณาปรับลดงบประมาณส่วนที่ไม่จำเป็นเพื่อนำมาชดเชยประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้เพียงพอและครอบคลุมทุกกลุ่มคนทำอาชีพและคนที่อาศัยอยู่ในประเทศแต่ก็คน <laughs> ทุกคนนั่นแหละอาศัยอยู่ในประเทศนะ โดยเสนอให้ชดเชยรายได้พื้นฐานแก่แรงงานทุกคนในประเทศตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป จนกว่า จะยกเลิกการบังคับใช้พรกฉุกเฉินและชดเชยรายได้คนทำงานที่ต้องหยุดตามมาตรการของรัฐทั้งการปิดชั่วคราวและขาดรายได้จากการเลิกจ้างงานทั้งแรงงานสัญชาติไทยและแรงงานข้ามชาติรวมไปถึงคนทำงานไร้สัญชาติด้วยนะคะก็เป็นเรื่องดีนะคะตอนนี้ก็ลำบากกันทั้ง นายจ้างทั้งลูกจ้างแล้วก็แรงงานนะคะแรงงานก็ไม่ใช่แค่แรงงานไทยนะที่ลำบากตอนนี้อยู่ในประเทศไทยด้วยกันนะคะทั้งแรงงานข้ามชาติแรงงานไทยและก็แรงงานที่ไร้สัญชาติเขาก็เป็นคนนะคะยังไงก็ต้อง ช่วยกัน เยียวยากับเขาด้วยนะจ๊ะก็ฝากทางภาครัฐนะคะเพราะตอนนี้ก็ไม่มีวี่แววที่จะเยียวยาเลยนะคะทั้งกลุ่มนี้เขาก็เดือดร้อนกันนะคะตราบใดที่รัฐบาลยังห่วยแตกในการบริหารงานนะคะจนทำให้เดือดร้อนประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะแต่ก็ไม่เคย มีความรับผิดชอบเลยนะจ๊ะ ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่ม Greenpeace ยื่นหนังสือถึงบิ๊กตู่ผ่านสแตนดี้ค้าน CPTPP เผยคุยกับกระดาษเหมือนจะได้เสียงตอบรับมากกว่า คือเขาทำ standee ขึ้นมาเป็นประยุทธ์แล้วก็คณะครม.บางคนนะจ๊ะ เพื่อที่จะทำเป็นยื่นหนังสือเพราะประยุทธ์มันไม่ออกมารับหนังสือ ก็สนุกเฮฮานะคะแต่ก็เหมือนจะตลกแต่ก็ไม่ตลกนะคะเพราะเรื่องนี้สำคัญมากนะในการคัดค้าน CPTPP นะคะ เพื่อไม่ให้เราเสียผลประโยชน์กับองค์กรที่เข้ามาร่วมนั่นเองนะจ๊ะว่าบางอย่างเราอาจจะได้ประโยชน์แต่บางอย่างก็เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็กันไว้ดีกว่าแก้นะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้เสียประโยชน์มากกว่าได้นะจ๊ะเราต้องพิจารณาเรื่องนี้ดีๆนะจ๊ะ ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาลนักกิจกรรมกลุ่ม Greenpeace ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์นะจ๊ะ เรียกร้องรัฐบาลยุติการเข้าร่วมข้อตกลงทางการค้าที่มีชื่อว่าโอยาวมากนะคะขอเรียกแค่ CPTPP นะคะโดยทางกลุ่มได้แสดงเชิงสัญลักษณ์ยื่นหนังสือให้กับสแตนดี้นายกรัฐมนตรีและคณะ รัฐมนตรีบางส่วนนะจ๊ะ พร้อมระบุว่าการยื่นหนังสือผ่านนายกกระดาษเนี่ยเหมือนจะได้เสียงตอบรับมากกว่าก็เป็นอะไรที่ตลกเฮฮากับนักข่าวมากเลยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะดูตลกแต่ก็ไม่ตลกนะคะเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะเราจะเสียผลประโยชน์กับประเทศอื่นที่เข้าร่วมอันนี้ด้วยนะจ๊ะต้องดูดีๆนะคะ เอาไปดูอีกข่าวหนึ่งเพื่อไทยจี้ประยุทธ์เปิดแผนซื้อวัคซีนไฟเซอร์หลังประเทศเพื่อนบ้านสั่งทีหลังแต่ได้ก่อนโอ้โห อะไรก็ใช้ตกลงสั่งจริงก็บอกว่าเพราะไม่เห็นเปิดเผยข้อมูลเลยอาจจะยังไม่ได้สั่งหรือจะรออะไรอยู่จ้าชักช้ามากเลยอะแค่เปิดเผยข้อมูลในการสั่งซื้อวัคซีนมันจะเป็นอะไรวะ ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยบอกว่ากำลังเจรจาแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่าได้วัคซีนมามากน้อยเพียงใดและได้เมื่อไหร่ เหตุใดจึงต้องรอให้ส่งมอบในไตรมาส 4ทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างฟิลิปปินส์เพิ่งสั่งซื้อไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่มีกำหนด วันรับวัคซีนในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ของเราเนี่ยยังไม่รู้เลยนะแต่ไม่แน่นะอาจจะฟลุกนะจะมาพรุ่งนี้ก็ได้นะประมาณ105 ล้านโดสอย่างที่ประยุทธ์พูดนะจะตบมือให้เลย จะเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะโลกสวยไว้ก่อนโลกสวยไว้ก่อนนะจ๊ะ ไม่งั้นเขาเรียกว่าเงือบนะจ๊ะ ชักช้าเกินไปแล้วรีบๆหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะไปดูอีกเรื่องนึงไผ่ดาวดินเผยรูปแบบชุมนุมราษฎร์ยืนยันดันเพดานวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ยึดสันติวิธีไม่ปะทะคาดคนมาหลักพันนะคะ จำนวนคนเนี่ยเราต้องเข้าใจนะคะว่าจะมาไม่เยอะนะคะเพราะในสถานการณ์โควิดแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีมากๆเลยคนลำบากมากแม้แต่ค่ารถก็ยังไม่มีไปนะคะ คือคุยหลายคนนะคะก็ได้ยินเสียงบ่นหลายคนอยู่ก็อยากไปอยากไปแต่ก็มีปัญหาต้องทำงานต้องเลี้ยงชีพต้องดูแลคนนั้นต้องดูแลคนนี้แล้วก็เรื่องเงินแม้แต่กินข้าว แต่ละวันเนี่ยยังยากลำบากอยากไปมากแต่ก็ไปลำบากมากนะคะก็ต้องเลือกนะคะ ก็ต้องเข้าใจนะคะใครไปได้ก็ไปใครไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ไปพรุ่งนี้ด้วยนะคะดูแลสุขภาพนะคะ ใครที่มายุโมโหในพวกมินนี่มันชอบมาสร้างสถานการณ์อย่าไปสนใจมันนะคะ อ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งสรยุทธ์โพสต์นำเข้าวัคซีนโมเดอร์นาไม่คืบองค์การเภสัชกรรมทำอะไรอยู่นะครับสรยุทธ์มาแล้วนะจ๊ะ สถานการณ์บ้านเมืองมาถึงขณะนี้แต่ยังไม่มีความคืบหน้าวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาสมาคมโรงพยาบาลเอกชนสั่งจองไปที่องค์การเภสัชกรรมนานแล้ว10 ล้านโดส ได้รับคำตอบจากเหล่าโรงพยาบาลเอกชนแต่ ได้รับคำตอบจากเหล่าโรงพยาบาลเอกชนแค่ว่าคาดการจะเข้ามาตุลานี้ตุลา องค์การเภสัชกรรมเป็นองค์กรเดียวที่สั่งซื้อได้และ เพราะเขาเนี่ยขายให้กับรัฐหรือตัวแทนรัฐทั้งเท่านั้น กฎหมายก็เปิดทางแล้วพร้อมราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อย.ก็รับรองโมเดอร์นาไปแล้วหลายคนไม่เข้าใจว่า องค์การเภสัชกรรมทำอะไรอยู่กราบเลยครับ เนาะตุลาเห็นพวกบอกตุลาเฮ้ยไกลไปว่าพอ โอ้โหกว่าจะได้ฉีดวัคซีนนะทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลช้าเหมือนกันแต่เอกชนนี่เขาไม่น่าจะช้านะแต่น่าจะติดขัดอะไรสักอย่างนะน่าคิดไหมอะฮะ สงสารประเทศไทยจริงๆเลยเมื่อไหร่จะ ฉีดวัคซีนแล้วจะได้เปิดประเทศเปิดแมส เหมือนกับคนอื่นที่ใกล้แล้วนะคะอ้อขนุนลืมบอกนะคะเมื่อกี้ขนุนดูข่าว ว่าประเทศอิตาลีก็ประกาศในการถอดแมสเนี่ยมาตรการเรื่องการใส่แมสเนี่ย จะลดลงถึงขั้นแบบถอดก็ได้อะไรเงี้ยเดินตามท้องถนนในที่โล่งเนี่ยวันที่28นี้ค่ะ เพราะว่าจะฉีดวัคซีนถึงขั้น 50% แล้วนะจ๊ะประเทศไทยของเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ๊ะ 3% ถึงยังอะ เมื่อไหร่จะได้เปิดประเทศ สุดยอด โอเคเจอกันจ้ะ
เพื่อนคะ แอนนี่มีไรมาบอก เพื่อนเพื่อนคะ ถ้อยคำส่งผ่านบทเพลง เอาความเป็นจริงที่มันสุดแสนมืดดำมาตอกย้ำด้วยการบรรเลงและนี่คือตัวแอนเองอยากทำ รู้แล้วความจริงมันพูดไม่ได้ รู้แล้วเราจึงร้องเพลงคำ ในความมืดดำก็ยังมีความจริงใจ ขอฝากไว้เช้าสาย คำและนี่คือการกระทำของแอนเอง ไม่รัก ระวังติดคุกนะ ระวัง สุนัขทรงเลี้ยงนะ ถ้าใครเจ้า เจริญรุ่งเรือง โอ้แผ่นดินนี้ เราจะอยู่กันอย่างไร ชวนเพื่อนมาจุดไฟให้ใจสว่าง ชวนเพื่อนมาจุดไฟเพื่อส่องเส้นทาง เอาความเป็นจริงที่มันสุดแสนมืดดำ ใครก่อกรรมก็ต้องชำระสาสางชวนเพื่อนมาร่วมเส้นทางกับแอน ไม่รัก ระวังติดคุกนะ ระวัง สุนัขทรงเลี้ยงนะ ถ้าใครเจ้า เจริญรุ่งเรือง ชวนเพื่อนมาจุดไฟให้ใจสว่าง ชวนเพื่อนมาจุดไฟเพื่อส่องเส้นทาง เอาความเป็นจริงที่มันสุดแสนมืดดำ ใครก่อกรรมก็ต้องชำระสาสางชวนเพื่อนมาร่วมเส้นทางกับแอน